สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามครับ ครับมาพบมาเจอกันครับในช่องคนขับรถทัวร์ชาแนลนะครับเด้อ ครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ พัทยาปาร์คแล้วครับ รับเขาวังเสาร์นี่ครับ รับจากสุวรรณภูมิ นะครับ ออกจากสุวรรณภูมิ ตอน6 โมงเช้า นะครับ6 โมงเช้า ก็ยิ่งยาวมาเลยครับ ยิ่งยาวมาพัทยาเลย ตื่นตั้งแต่ตี 2หุ่นนะครับ ตื่นแต่ตี 2แต่ว่านอนบ่หลับตี 2กว่าอยู่ที่ตี 3นี่แหละ บ้านนี้ก็ ออกไปรับ ใบแอตตาอยู่ นั่นรับใบแอตตาแล้วก็เข้าไปตอนตี 5เข้าไปรับลูกค้า ก็จะได้ออกมากับ6 โมงเช้า6 โมงเช้า <coughs> มาถึง พัทยา8 โมง มาถึงพัทยา8 โมงบัดนี้ ก็มาทำรายการอยู่พัทยานี่ จักหน่อย6 โมง6 โมงนี่ก็ต้องลงไปกรุงเทพได้ไปนอนกรุงเทพครับนี่ <coughs> ขับรถยาวเลยนี่นี่รถคันนี้ครับ ตอนนี้นี่ก็พื้นที่ของพัทยาปาร์คครับนี่หอคอย นะครับหอคอยพัทยาปาร์คนะครับ พื้นที่ของเขา ก็บ่ได้กล้าเขาไปถ่ายทางในดอกครับถ่ายแต่ลานจอดแถวนี่ละลูกค้าเขาก็หลายเนาะ เพราะว่าฝั่งพุ่นมันก็ติด ทะเลพอซื้อเถาะทั้งติดทะเล นะครับ ด้านหลังมาเถอะด้านหลังทั้งมูนนู่น ทั้งพุ่น ติดทะเล บ้านนี้ก็ นักท่องเที่ยวก็หลายคนทั้งคนไทยคนต่างชาติล่ะครับ แล้วก็มา กินอาหารกินนั่น อยู่นี่นำ <coughs> บางที มาหลายหลายแต่ตอนผมมาใหม่ๆนี่ คนเต็มอยู่นะครับรถจอดหลาย แต่ตอนนี้ก็เริ่มกลับทยอยกลับแล้วล่ะ นะครับ ก็ร่มรื่นนะครับ นี่ก็มาจอดรออยู่นักท่องเที่ยวรัสเซีย นะครับรัสเซียมา เที่ยวมานั่นเนาะ เป็นโรงแรมครับโรงแรมพัทยาปาร์คนะครับ ทั้งเทิงนี่ก็เป็นหอคอยเนาะ หอคอยวันนี้ก็มี กระเช้า สลิง เห็นสลิงบ่ครับ โอ้เนี่ยบ่เห็นว่างนี่นี่เด้สลิง นี่แหละมันมีกระเช้าอยู่นี่ครับ เขาก็มาเล่นกระเช้าแน่มีรถไฟฟ้า รถไฟฟ้าแบบเป็นรถรางเดียวนี่รางมันเนี่ย นะครับคือรถไฟฟ้าในกรุงเทพนั่นล่ะแต่ว่ามันแล่นบ่เร็วดอกแล่นช้าๆให้นักท่องเที่ยวแล่นนั่งเล่น นะครับ <coughs> เสียเงินคือกันได้เนี่ย นะครับ อันนี้ก็ทางออกไปนี่เดี๋ยวกลับผมก็กลับทางนี้ล่ะนี่ กลับไป เพราะว่าออกไป นู่นเลย ออกไปขึ้นมอเตอร์เวย์เลยครับ กลับ พุ่นละ แถวอนุสาวรีย์ชัยซอยรางน้ำครับ ไปส่งแขกเข้าโรงแรม คืนนี้ก็ยังบ่ฮู้เลยว่าสิไปจอดนอนไส <coughs> เพราะว่าโรงแรมปิกนิกมันบ่มีหม่องจอด ส่งแขกก็ส่งข้างทางจังซี่ล่ะนี่ส่งข้างทางจังซี่ล่ะนี่ ส่งแล้วก็ หาหม่องจอดเอา มาจอดรอตอนเช้าก็จอดโดนบ่ได้เด้ <coughs> ก็เดี๋ยว ตำรวจจับ นี่แหละครับ มันก็มีต้นไม้มี นั่นเนาะเขาก็เฮ็ดดีของเขาอยู่ดอกว่าการท่องเที่ยวเนาะเขาก็เฮ็ดเป็นแลนด์มาร์คของเขา นะครับ เดี๋ยวก็ออกมาแล้ว พาแขกมากินข้าวครับกินข้าวอยู่พัทยาปาร์คนี่แหละครับ ฮอดกรุงเทพก็สิบ่2 ทุ่มกว่าพุ่นบ่รถมื้อนี้วันพฤหัสรถก็ติดเนี่ยแถวนู้น ไปลงอนุสาวรีย์บ่ ไปลงอนุสาวรีย์ชัย แล้วก็ม้วนเข้ารางน้ำเลย นี่ก็เป็นน้ำพุแต่ก่อนนี่เป็นน้ำพุตอนนี้เขาแห้งแล้วนี่ <coughs> นี่แหละ พื้นที่ของเขาเนาะผมก็ได้ถ่ายแต่ยังสีบริเวณยังสีแหละครับ ให้เบิ่งเนาะ แค่นี้พี่น้องก็เบิ่งไปเด้อซอยสนับสนุนเนี่ย ซอยคอมเมนต์ ก็ช่องทางหนึ่งคอมเมนต์ก็ช่องทางหนึ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์ก็อีก อย่างละช่องทางเนาะกดไลค์ก็ช่องทางหนึ่งกดแชร์ก็ช่องทางหนึ่งนะครับกดติดตามก็ช่องทางหนึ่ง ฝากสนับสนุนนะครับ ซอย เป็นกำลังใจให้แน่ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับผมนะครับ ผู้ติดตามช่องน้อยๆผู้ติดตามก็ยังบ่ทันถึง600อยู่ครับ จะได้ก็ฝากแหน่ฝากกดติดตามแหน่ ผมก็กดติดตามหลายอยู่แต่ว่าเขาบ่มีคนติดตามกลับเนาะ จัก หยังดอก นี่แหละครับ พื้นที่ของพัทยาปาร์คครับนี่ตรงนี้ <coughs> จั่งซี้แล้วชีวิตคนขับรถทัวร์เนาะ มันก็บ่แน่นอนดอก เมื่อย ถามว่าเมื่อยบ่ เมื่อย กินกาแฟสามเทื่อแล้วเนี่ย ตอนเช้าออกจากห้องมาก็แก้วหนึ่ง มากินอยู่ไสอีก กินอยู่ไอ้ ตอนมาถึงบิ๊กบีก็แก้วหนึ่ง ไปสวนนงนุชอีกแก้วหนึ่ง โอ้ กินแต่กาแฟ กินป้าตายล่ะ <laughs> มันง่วงเนาะ ขับรถนั่งในรถบ่ได้เด้ ง่วง โรงเรียนก็นอนอยู่ นอนอยู่ไอ้นั่นแหละ ออกมาหว่าง 4 โมงกว่าๆ นี่นะ นอนอยู่ไอ้สวนนงนุชก็นอน มันฮ้อนเนาะ มันฮ้อนแฮงอีหลี ลมบ่มีผ่านเลย แบบเปิด นอนฮ้อน พอจิหลับเนี่ยก็สะดุ้งตื่น คนแบบรถลานจอดเนาะ รถมันก็ติดเครื่องบึมบัมบึมบัม มันก็นอนบ่หลับแล้ว มันบ่คือแบบสงบสงบเลยเนาะ นี่นะครับ พื้นที่ของเขาล่ะ จะได้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นั่นเด้อครับเด้อ นี่ล่ะ นั่งจั่งซี้ล่ะนี่ นั่งจั่งซี้ล่ะ นั่งเล่นนั่งหัวจั่งซี้ล่ะ บ่ฮู้สิไปไส ไปทางใด ก็นั่งเล่นนั่งหัวจั่งซี้แหล้ว จะได้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นำเด้อครับเด้อ ฝากช่วยสนับสนุนนะครับ เดี๋ยว <coughs> ผมก็นั่งที่นั่น นี่ครับ ทางขึ้นโรงแรมเขานี่ ทางขึ้นโรงแรมเขา นี่มันเทิงส่งแล้วก็วนมา วนลงมา วนไปทางพุ้น ลงพุ้น นักท่องเที่ยวก็หลายอยู่นะครับ <coughs> ส่วนหลายก็เป็นรัสเซียนะครับ ที่เขามาอยู่นี่นะครับ จะได้คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าเด้อครับ สบายดีพี่น้อง เอา